จากสถานการณ์สู้รบระหว่างรัสเซียและยูเครนทั้งคู่เปิดฉากถล่มตอบโต้กันไปมา โดยรัสเซียได้ใช้จรวดและปืนใหญ่ระดมยิงใส่เมืองต่างๆ ต่อมามีรายงานว่ารัสเซียเผยยูเครนได้ยิงจรวดหลายลูกถล่มสะพานอันโตเนียฟสกี ซึ่งเป็นสะพานสำคัญในแคว้นเคอร์ซอน ที่ถูกรัสเซียยึดครองและตั้งอยู่ทางใต้ของยูเครน โดยนายวโลดิมีร์ซันโด หัวหน้าแคว้นเคอร์ซอนที่มีรัสเซียหนุนหลัง เผยผ่านสื่อโซเชียลมีเดียว่าสะพานอันโตเนียฟสกี ซึ่งเป็นหนึ่งในสองสะพานที่กองทัพรัสเซียใช้ข้ามไปยังดินแดนที่ถูกยึดครอง บนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำดนิโปร ที่ไหลผ่านตอนใต้ของยูเครน กำลังตกเป็นเป้าโจมตีอย่างหนักจากกองทัพยูเครน ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเขาได้สั่งไม่ให้รถบรรทุกสินค้า วิ่งข้ามสะพานดังกล่าวโดยระบุว่าเป็นคำสั่งชั่วคราวเพื่อซ่อมแซมสะพาน แต่ยังคงอนุญาตให้รถยนต์โดยสารวิ่งผ่านสะพานดังกล่าวซึ่งมีความยาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตร ขณะที่เจ้าหน้าที่ของแคว้นเคอร์ซานเผยกับสำนักข่าว อาร์ ไอ เอ ของรัสเซียว่า กองทัพยูเครนได้ยิงจรวด สิบสอง ลูก จากเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องอัตราจรสูง หรือไฮมาส โจมตีสะพานแห่งนี้ ซึ่งเป็นเครื่องยิงจรวดที่ยูเครนได้รับจากสหรัฐ ทั้งยังระบุว่าหากยูเครนยังคงไม่หยุดโจมตีสะพานแห่งนี้อาจถล่มได้ในที่สุด ล่าสุดทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ อี เอ ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งของสหประชาชาติออกมาเรียกร้องให้หยุดการใช้ปฏิบัติการทางทหารใดๆ ใกล้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาโปริเชียของยูเครนทันที พร้อมเตือนว่ามีความเสี่ยงอย่างแท้จริงที่จะเกิดหายนะทางนิวเคลียร์ ราฟาเอล มาเรียโน กรอสซี ผู้อำนวยการ ไอ เอ อี เอ กล่าวว่าเขามีความกังวลอย่างยิ่งจากรายงานการยิงโจมตีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปแห่งนี้ ซึ่งทางยูเครนบอกว่าบางส่วนของโรงไฟฟ้าแห่งนี้ได้รับความเสียหายอย่างหนักจากการโจมตีของรัสเซีย โดยรัสเซียยึดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งนี้ได้ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมากรอสซีระบุในแถลงการณ์ว่าการโจมตีในวันศุกร์ที่ผ่านมาถือว่าเสี่ยงอย่างแท้จริงที่จะเกิดหายนะทางนิวเคลียร์ ซึ่งอาจเป็นภัยคุกคามต่อสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมในยูเครนและนอกยูเครน ขณะที่ผู้ประกอบการของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาโปริเชียกล่าวว่าการโจมตีของรัสเซียบีบให้ต้องปิดหน่วยพลังงานแห่งหนึ่ง เนื่องจากมีความเสี่ยงที่จะเกิดการรั่วไหลของกัมมันตรังสี การโจมตีทำให้มีความเสี่ยงอย่างมากต่อการปฏิบัติการที่ปลอดภัยของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งนี้ อย่างไรก็ตามทางรัสเซียระบุว่ายูเครนปฏิบัติการโจมตีเอง แต่สื่อต่างประเทศยังไม่สามารถพิสูจน์รายงานความเสียหายที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ได้